ถ้าย้อนกลับไปปีก่อนนะครับ เพื่อนๆ น่าจะเคยเห็นโน้ตบุ๊กในซีรีส์ที่เป็น Vivobook Pro นะครับ จุดเด่นของมันก็คือเรื่องของ performance ในราคาที่สามารถจับต้องได้ง่ายแล้วกัน ถัดมานะครับก็จะเป็นพวก ZenBook Pro 16X หรือกระทั่ง Pro Art Studio นะครับที่ทีมงาน NotebookSPEC Review ไปก่อนหน้านี้นะครับ ที่อัปเกรดมาเป็น Gen 12 นะครับ และตัวนี้นะครับก็คือเป็นรุ่นใหม่อีกหนึ่งรุ่นที่เอา body เดิมมาบวกกับ performance ของ Intel Core i Generation 12 ปึ้งกลายเป็นตัวนี้ครับ ASUS Vivobook Pro 16X OLED ชื่อรุ่นจะยาวไปเป็นรุ่นใหม่ของปี 2022 นะครับ เอาจริงคือชื่อรุ่นเหมือนเดิมเลยก็คือ Vivobook Pro 16X ขนาดหน้าจอ 16 นิ้ว OLED เป็นจอภาพแบบ OLED นะครับ ที่ติดตั้งในรุ่นนี้จะเป็น CPU ตัวใหม่นะครับ เป็น Core i Generation ที่ 12 รุ่นนี้จะมาพร้อม CPU Core i9 12900H นะครับ การ์ดจอเป็น RTX 3060 TGP 115 วัตต์ โดยดีไซน์ภายนอกเนี่ยยังเหมือนเดิมว่าแล้วเดี๋ยวไปดูตัวเครื่องกันนะครับ ตัวเครื่องของตัว Vivobook Pro 16X OLED นะครับ หน้าตาเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ วัสดุหลักจะเป็น metal นะครับ ก็คือเป็นโลหะผสมนะครับ ก็ดูสวยงาม แล้วก็ดูเรียบๆนะครับสำหรับผมว่ามันดูหรูหรา แต่ข้อเสียของมันก็คือเรื่องของรอยนิ้วมือนะครับ เดี๋ยวผมจะแตะดูเนี่ย จะเห็นรอยนิ้วมือขึ้นค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ว่าก็แลกมาด้วยความหรูหราสวยงาม น้ำหนักตัวเครื่องตัวนี้อยู่ที่ 2.3 กิโลกรัมนะครับ ไม่หนักไม่เบาจนเกินไป ขนาดตัวเครื่อง 16 นิ้ว แต่ว่าขอบจอบางมากๆทำให้เทียบเท่ากับโน้ตบุ๊ก 15.6 นิ้วในรุ่นก่อนๆหน้านี้นะครับ นอกจากด้านบนของตัวเครื่องด้านล่างของตัวเครื่องก็จะเป็น metallic นะครับ ก็จะเป็น metal เหมือนกันนะครับ เป็นพลาสติกที่เคลือบมาแล้วกันนะครับ ความรู้สึกผมก็จะให้เรื่องของการระบายความร้อนที่ดี ความหรูหราสวยงามนะครับ แต่ว่าก็จะมีเรื่องของไฟฟ้าสถิตด้วย แล้วก็ถ้าใช้งานนานๆเนี่ยมันจะมีความร้อนที่แผ่ขึ้นมาผ่านวัสดุตัวนี้ด้วยนะครับ อย่างที่พักข้อมือนะครับ รวมไปถึงอุปกรณ์วัสดุอื่นๆเนี่ย ถ้าใช้งานนานความร้อนก็จะแผ่มาถึงผู้ใช้ด้วยนะครับ อันนี้ถือเป็นข้อสังเกตหลักละกันนะครับ พอร์ตการใช้งานนะครับ ก็จะมีฝั่งนี้นะครับ มี micro SD card reader เอาจริงๆควรจะก็น่าจะใส่ SD card reader มาดีกว่านะครับ USB Type A LAN adapter ช่องระบายความร้อนนะครับ มีทั้งหมด 4 ช่อง 3 ฝั่งนะครับ คือ 1 แล้วก็ด้านหลังนะครับ 2 3 นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องที่ 4 นะครับ ชุดระบายความร้อนตัวนี้จะเป็นชุดระบายความร้อนใหม่นะครับ จะพัฒนาจากรุ่นก่อนที่อาจจะร้อนไปนิดนึง แต่ว่ารุ่นนี้ผมทดสอบแล้วเย็นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีพอร์ต USB Type C 2 พอร์ตนะครับ พอร์ตหนึ่งจะเป็น 3.2 นะครับ รองรับ Display Port อีกพอร์ตหนึ่งจะเป็น Thunderbolt 4 HDMI ตัวเต็ม USB Type A แล้วก็ Audio Jack Combo นะครับสำหรับต่อหูฟังต่อไมค์ต่างๆนะครับ ก็อันนี้จะเป็นภาพรวมของภายนอกนะครับ จะเห็นเนี่ยแบบจับแป๊บเดียวรอยนิ้วมือขึ้นแล้ว เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับ ว่าชุดระบายความร้อนใหม่จะเป็นอย่างไรครับ มาเจาะภายในนะครับ จะเห็นว่าชุดระบายความร้อนตัวนี้อัปเกรดใหม่หมดนะครับ จะต่างจาก Vivobook Pro 16X รุ่นปีก่อนครับ รุ่นปีก่อนจะมีท่อ heat pipe อยู่ประมาณแค่ 2-3 เส้น แต่อันนี้ก็คือจะมีท่อใหญ่ตรงนี้นะครับ 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็มี 5 วิ่งตรงนี้นะครับ โดยแรมนะครับจะรองรับให้อัปเกรดตรงนี้ได้อีก 1 แถวเป็นแบบ DDR5 นะครับ โดยตัวเครื่องเนี่ยติดตั้งมาให้แล้ว 16 กิกจะเป็นแรมแบบ on board นะครับอยู่ถูกฝังอยู่บนเมนบอร์ดเลย ข้อดีของมันก็คือทำให้เราสามารถเลือกยืดหยุ่นการอัปเกรดต่างๆ ได้นะครับ ไม่ได้ถูกจำกัดว่าต้องซื้อ จัดเต็มแบบเหมือนของตระกูล Apple นะครับ อันนี้ก็คือมีช่องให้อัปเกรด 1 ช่อง SSD นะครับ ติดตั้งมาให้แล้ว1 TB นะครับ ตรงนี้เป็น PCI Express 4.0 นะครับ ยังมีให้อัปเกรดตรงนี้อีก 1 ช่องนะครับ เป็นแบบ 2280 สเปคเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัว 3.0 นะครับ เพราะว่าตัวนี้มี 4.0 มาให้แล้ว เพราะฉะนั้นทำให้เครื่องตัวนี้สามารถอัปเกรดทั้ง SSD แล้วก็ RAM ได้ แบตเตอรี่นะครับ 90 วัตต์ hour นะครับ มีฟังก์ชันชาร์จไว 30 นาทีได้แบตเตอรี่ถึง 50%นะครับ โดยแบตเตอรี่เนี่ยผมทดสอบแล้วใช้งานได้จริงอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆนะประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ ไม่ได้นานมาก อันนี้ก็คือเปิดดูหนังฟังเพลงต่างๆนะครับ ตามการใช้งานปกติ ถ้าทำงานหนักๆก็ไม่ถึง 1 ชั่วโมงครับ ในส่วนของ SSD นะครับ ตัวนี้จะเป็น PCI Express Gen 4 ที่ให้ความเร็วสูงถึง 6,200 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับสำหรับการอ่านและการเขียนอยู่ที่ 4,200 เมกะไบต์ต่อวินาที เรียกได้ว่าให้สเปคมาเต็มนะครับ ไม่กักนะครับ ในส่วนของชุดระบายความร้อนนะครับ ผมพิสูจน์แล้วนะครับ ตัวนี้สามารถจัดการตัว CPU Gen 12 ได้ จะเห็นว่าบางๆ เบาๆ ดูไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าตัวนี้สามารถกดอุณหภูมิของ CPU นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 96 องศาเซลเซียส จะต่างจากหลาย ๆ รุ่นอย่างตัว ZenBook Pro 16X นะครับ อันนั้นก็ 100 องศา แต่ตัวนี้อยู่แค่ 96 องศานะครับ ในส่วนของการ์ดจอนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 89 องศาเซลเซียสนะครับทำให้พิสูจน์ได้อย่างหนึ่งว่าชุดระบายความร้อนใหม่ตัวนี้สามารถจัดการเรื่องของอุณหภูมิได้เป็นอย่างดีครับ ซื้อไปไม่ต้องกลัวร้อนครับ ถัดมาภายในของ Vivobook Pro 16X OLED นะครับ ผมขอโฟกัสที่ตัวคีย์บอร์ดก่อนละกัน คีย์บอร์ดหลักๆ ก็คือจะไม่ต่างจากตัวเดิมมากนะครับ เป็นคีย์บอร์ดแบบ full size ที่มีปุ่ม numpad ด้านข้างขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ปุ่มลูกศรต่างๆค่อนข้างเล็กนะครับ อันนี้ขัดใจนิดนึง แต่ว่า feeling การพิมพ์การใช้งานคีย์บอร์ดผมถือว่าดีนะครับ เพราะว่าสามารถพิมพ์สัมผัสได้ feeling การสัมผัสการพิมพ์ต่างๆเนี่ยจัดอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ไฟตัว backlight เป็นสีขาวสีเดียวนะครับ ไม่มีไฟ RGB ใดๆ สามารถปรับได้ 2 ระดับก็คือปิด สว่างกลางแล้วก็สว่างมากนะครับ ตัวปุ่มอย่าง Enter หรือปุ่ม ESC ก็จะมีเรื่องของการเล่นสีสันนะครับ เน้นคำเพื่อเรื่องของความสวยงาม มีปุ่มฟังก์ชันลัดต่างๆ ครบครันนะครับว่าจะเป็นเรื่องของแคปหน้าจอเพิ่มลดเสียง เราสามารถสลับฟังก์ชันกับตัวของปุ่ม F ต่างๆ ได้อย่างสะดวกนะครับ จะมีกดฟังก์ชันค้างแล้วก็กดตัว ESC สามารถสลับได้ถัดลงมาด้านล่างนะครับตัว Touchpad เนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นตัว Numpad แล้วนะครับ เพราะว่ามันมี Numpad แยก แต่ตัว Touchpad เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันที่เรียกว่า ASUS Dial Pad นะครับ ย้อนกลับไปสักก่อนหน้านี้ไม่นานแล้วกันนะครับ ผมเคยรีวิวตัว ZenBook Pro 16X ที่มี Dial Pad ที่เป็นแบบ Physical หรือตัว Pro Art Studio ที่เพิ่งเปิดรีวิวไปนะครับ อันนั้นก็จะมีปุ่ม Dial เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะเป็นปุ่ม Dial แบบ Touch นะครับ ก็คือสามารถหมุนเพื่อเพิ่มลดความสว่าง เพิ่มลดแสงหน้าจอได้ หรือถ้าเรา setting ในตัวโปรแกรมตระกูล Adobe มันก็สามารถปรับตั้งค่าต่างๆได้ ซึ่งฟังก์ชันหลักๆ พวกนี้นะครับ ผมแนะนำอาจจะไปดูตัวรีวิวของ ZenBook Pro 16X หรือว่าตัว Pro Art ก็ได้นะครับ ฟังก์ชันคล้ายๆกันแต่ว่าเปลี่ยนจากปุ่มที่เป็นกายภาพนะครับ เป็นปุ่มแบบ Touch แบบนี้นะครับ ก็เป็นฟังก์ชันที่ผมว่าน่าจะเหมาะกับสาย Creater สายตัดต่อสายทำงานต่างๆนะครับ หรือถ้าไม่ใช้ก็เราก็สามารถปรับเพิ่มลดเสียงได้นะ เหมือน DJ นะ scratch scratch แผ่นเอาก็ใช้หลักการเดียวกันได้นะครับ วัสดุด้านล่างก็จะเป็น metal เหมือนกันนะครับ มีตัวลำโพงจะเป็น Harman Kardon นะครับ แล้วก็ระบบเสียงจะเป็นรองรับ Dolby Atmos ด้วย ถัดมาด้านบนนะครับ ก็จะเป็นจอภาพถือเป็นไฮไลท์หลักของเครื่องนี้นะครับ จอภาพเป็น OLED แน่นอนนะครับ สีสันจัดจ้านขนาดนี้นะ เป็นขนาด 16 นิ้ว 4K แบบ 16:10 นะครับ รองรับ Dolby Vision รองรับฟีเจอร์ต่างๆ เรียกได้ว่า ไฮเทคโนโลยีมากๆ โดยเฉพาะค่าสี sRGB เนี่ย ทาง ASUS นะครับ เคลมว่า 100% sRGB ซึ่งผมทดสอบด้วย Spyder 5 Elite แล้วก็ได้ 100% sRGB เช่นเดียวกันนะครับทำให้จอตัวนี้สามารถใช้งานแต่งภาพแต่งรูปต่างๆ ได้ดีมากๆนะครับ ว่าแล้วภาพและเสียงจะเป็นยังไงไปชมกันครับ นอกจากนั้นตัวเครื่องนะครับ แม้จะขอบบางต่างๆ ตัวกล้องเว็บแคมก็ยังมีติดตั้งมาให้ด้านบนนะครับ มีชัตเตอร์สามารถกดปิดได้ตรงนี้นะครับ
และนี่คือคุณภาพของกล้อง ASUS Vivobook Pro 16X OLED นะครับ กล้องเป็น 1080p 30 เฟรมนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันตัดเสียงรบกวนของตัวไมค์ให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซตว่าเป็นตัดเสียงรบกวนแบบซิงเกิลนะครับ มันจะสามารถตัดได้ว่า single multiple นะครับ ในกรณีที่เราประชุมหลายคนนะแต่อันนี้ก็คือพูดคนเดียวก็ไมค์เนี่ยจะโฟกัสแค่ส่วนตัวของผมนะครับผม อันนี้มีเปิดไฟค่อนข้างเล็กน้อยนะครับ ค่อนข้างมืดนะ แต่ถือว่ากล้องก็มีน้อยพอสมควร แต่ ก็คมชัดดีทีเดียวนะครับ เอาไว้ประชุมการใช้งานต่างๆ ถือว่าดีเชียวตัวนี้นะครับ
สเปคเครื่องทดสอบนะครับ มาพร้อม CPU Core i9 12900H นะครับ แรมเป็น 16 GB DDR5 SSD เป็น1 TB นะครับ เป็นแบบ PCI Express Gen 4 การ์ดจอเป็น RTX 3060 เวอร์ชัน Studio นะครับ เป็น TGP ที่ 115 วัตต์ การทดสอบต่างๆ ผลทดสอบเนี่ยสามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว CPU เอยตัวการ์ดจอเอยนะครับ รองรับการทำงานต่างๆได้นะครับ เอาง่ายว่าสามารถทำตัดต่อ ทำแต่งภาพต่างๆ ด้วยจอภาพต่างๆนะครับ รวมไปถึงการเล่นเกมด้วย จากการทดสอบเกมนะครับ ผมทดสอบกับเกม Forza 5 นะครับ สามารถเล่นได้ที่ความละเอียด 4K ระดับ Ultra ได้ประมาณ 47 เฟรมนะครับ หรือว่าความละเอียด 2K นะครับ ปรับแบบ Extreme คือสุดเลยเนี่ย สามารถได้ที่ประมาณ 55 เฟรมบวกลบนิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้สามารถเล่น Forza ระดับ 4K ได้ แต่ถ้าเล่นเกมที่เป็นความละเอียดสูงกว่านั้น หรือเกมที่มีเอฟเฟกต์เยอะอย่างตัว Far Cry ผมทดสอบกับความละเอียดระดับ 2K แล้วกันนะครับ เพราะ 4K รันไม่ไหวครับ ประมาณ 10 เฟรมเท่านั้นเองนะครับ 2K ปรับสุดนะครับ Ultra ได้ประมาณ 58 เฟรม หรือถ้าอยากเน้นลื่นๆนะครับ ผมแนะนำเป็น Full HD นะครับ Full HD เนี่ยสามารถปรับที่ Ultra ได้ประมาณ 79 เฟรมนะครับ ก็เป็นภาพรวมสำหรับการเล่นเกมของเครื่องนี้ เอาเป็นว่าเครื่องนี้สามารถตอบโจทย์ทั้งการทำงาน แล้วก็การเล่นเกมได้เต็มประสิทธิภาพแน่นอนครับ ขอบเขตสีจอตามสเปคตัวนี้เป็น 100% sRGB โดยผมทดสอบกับ Spyder 5 Elite นะครับ ค่า sRGB ก็ได้ 100% จริงๆครับ ส่วน NTSC อยู่ที่ 94% Adobe RGB 99% และ DCI-P3 อยู่ที่ 93% ซึ่งถือว่าค่าสีจอตัวนี้ดีมากๆครับ ชุดระบายความร้อนใหม่ตัวนี้นะครับจะเป็น ASUS Ice Cool Pro Thermal 140 วัตต์ ก็คือรองรับ TDP สูงสุดทั้ง System นะครับ 140 วัตต์ แล้วก็มี Anti Dust 2.0 สามารถไล่ฝุ่นได้ เพราะฉะนั้นใช้นานๆไม่ต้องกลัวฝุ่นเกาะครับสำหรับตัวนี้ ASUS Vivobook Pro 16X OLED เครื่องนี้นะครับมาพร้อมอะแดปเตอร์ 240 วัตต์ ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าสาย power เนี่ยจะเป็นแบบหัวเหมือนหัวของเครื่อง PC เลยนะครับจะเป็นหัว 3 ขาแบบโน้ตบุ๊กทั่วไปนะครับ ตัวนี้รองรับฟังก์ชัน Fast Charge นะครับ หรือจะไม่ใช้อะแดปเตอร์นี้ชาร์จนะครับ สามารถชาร์จผ่านพอร์ต USB Type C ผ่าน Thunderbolt 4 ได้ด้วย สรุปส่งท้ายสำหรับ ASUS Vivobook Pro 16X OLED นะครับ สวยทั้งรูปภายนอกนะครับ เห็นเครื่องรถอย่างเงี้ยผ่านการทดสอบทางการทหารนะครับ แล้วก็ชุดระบายความร้อนใหม่ที่สามารถจัดการตัว CPU i9 Gen 12 ได้อย่างไม่มีปัญหาเล่นเกมทำงานนานๆ ได้ดี เป็นตัวหนึ่งที่ผมว่าน่าจะเหมาะกับเพื่อนๆ หลายๆ คนที่ต้องการโน้ตบุ๊กสำหรับการทำงานที่ให้จอภาพคุณภาพดี สเปคสูง และอยู่ในขนาดที่สามารถพกพาไปได้อย่างสะดวกนะครับ เหมาะทั้งสายพวก Creater สายทำงาน รวมไปถึงการ present งานลูกค้า ผมว่าตัวเนี้ยตัวเดียวจบ ในส่วนของราคาวันที่รีวิวนะครับ ราคายังไม่ออกมา แต่ผมคาดว่าอยู่ประมาณ 50,000 กว่าๆนะครับ ถึง 60,000 บาท ซึ่งมันทำให้เป็น ASUS Vivobook Pro ที่ราคาสูงที่สุดในตอนนี้ แต่แน่นอนครับ มันก็เป็น Vivobook ที่ดีที่สุดในตอนนี้เช่นเดียวกันครับ ทั้งความแรงทั้งประสิทธิภาพ มันก็มีข้อจำกัดบางอย่าง เช่น วัสดุของมันเนี่ยจะเป็นรอยนิ้วมือได้ง่ายนะครับ สามารถแตะไปเนี่ยคือรอยนิ้วมืออย่างเห็นได้ชัด 2 นะครับ ก็คือแบตเตอรี่ผมทดสอบแล้วมันไม่ได้นานมากนะครับ ตามสเปคเนี่ย 90 วัตต์ hour ก็จริง แต่ว่าใช้งานจริงอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นนะครับ และก็ ที่พักมือนะครับ ตรงเนี้ยบริเวณขอบที่พักมือเนี่ยเวลาใช้งานนานๆเล่นเกมนานๆเนี่ยความร้อนแผ่มาถึงตรงนี้ถึงข้อมือเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันเป็นวัสดุแบบ metallic นะครับ ก็จะเป็นข้อจำกัดของตัวนี้หลักๆทั้ง 3 ส่วนละกันนะครับผม ใครสนใจก็สามารถคิดว่าวันนี้น่าจะหาซื้อได้แล้วนะที่ตัวแทนจำหน่ายของ ASUS ทั่วประเทศ และเพื่อนล่ะครับคิดเห็นยังไงกับ ASUS Vivobook Pro 16X ตัวนี้ คอมเมนต์กันไว้ได้ครับผม สุดท้ายนี้ตายูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ